สวัสดีค่ะทุกคน เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องป้าอ้วนค่ะ วันนี้ที่ซูมกล้องมาหาผัก บุ้งนี่ก็ไม่ใช่อะไรนะคะป้าอ้วนจะ มาแชร์ บอกเพื่อนๆนะคะว่าการปลูกผักบุ้งแบบนี้ประหยัดมากๆและได้เก็บกินตลอดเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะเป็นกำลังใจให้ป้าอ้วนด้วยนะคะด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเผื่อที่เพื่อนๆจะไม่พลาดคลิปดีๆคลิปเด็ดๆจากช่องป้าอ้วนนะคะ ผักบุ้งที่เราเห็นอยู่นี้นะคะเป็นผักบุ้งจีนนะคะทุกคน นี่เลยนะจ๊ะ อันนี้เป็นผักบุ้งที่ผ่านการตัดแล้วนะคะทุกคน นี่เลยจ้ะ ตัดแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วฝั่งนี้จะเป็นผักบุ้งที่ ยังไม่ตัดนะคะ ป้าอ้วนก็จะทยอยกินนะคะ ถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตัดรอบแรกแล้วเราจะไม่ถอนนะป้าอ้วนเลือกที่จะไม่ถอนเขานะคะ เพราะว่าตัดแล้วเขาก็จะงอกขึ้นแบบที่ป้าอ้วนซูมให้เห็นนี้นะคะไม่ใช่ผักบุ้งปลูกใหม่นะคะเป็นผักบุ้งที่ ป้าอ้วนตัดแล้วเขาทอดยอดขึ้นมาใหม่นั่นเองค่ะแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยจ้ะ เพื่อนๆจะสังเกตว่าเขาจะขึ้นตรงตอเลยนะคะเป็นตอนะคะ นี่เลยนะป้าอ้วนอยากเอามาแชร์เพื่อนๆนะคะ เผื่อใครที่ ปลูกผักบุ้งแล้ว ประหยัดเงินนะคะช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะเราก็ต้อง ช่วยกันประหยัดในครอบครัวนะคะเพื่อที่จะได้เหลือเงิน ไว้ซื้ออย่างอื่นหรือว่าเอาไว้เก็บนั่นเองค่ะ นี่เลยนะจ๊ะอันนี้จะสังเกตได้ว่ามันเป็นผักบุ้งอ่อนๆนะคะทุกคน เพื่อนๆเห็นไหม นี่เลย กำลังแตกเลยนะคะ อันนี้ก็กินแทบจะไม่ทันนะทุกคน ซื้อมา20 บาทเองนะคะ หวานแล้วก็ได้แปลงใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ เป็นแปลงเก่าที่ป้าอ้วนปลูกกระหล่ำนะคะทุกคน นี่เลยจ้ะ หรือกระหล่ำออกก็ปลูกผักบุ้งนะคะไม่รู้จะปลูกอะไรเนาะดินทิ้งไว้เปล่าๆนะคะ นี่เลย โอ้โห อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆดูมากๆเลยนะคะเพราะว่า มันมีประโยชน์มากๆนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องถอนแล้วก็ปลูกใหม่เสมอไปนะคะเพียงแค่ว่าตัดแล้วบำรุงเขานะคะเพียงแค่ใส่ ปุ๋ยคอกนะคะแล้วก็รดน้ำสม่ำเสมอนั่นเองค่ะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วง เดือนมิถุนายนนะคะ เพื่อนๆก็จะมีความแห้งแล้งแต่ดูสิผักบุ้งของป้าอ้วนงามเชียวนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมกำจัดวัชพืชนะคะ พวกที่เป็นหญ้านะคะ ทุกคน เป็นหญ้าเป็นอะไรที่เราไม่ต้องการนะคะ แล้วก็ถอนออกเนาะเพราะว่าเขาจะมาแย่งอาหาร ผักบุ้งของเรานั่นเองนะคะ ป้าอ้วนก็ เมื่อก่อนก็ปลูกผักบุ้งนะคะ แต่ ไม่รู้ว่า มันจะงอกให้เรากินแบบนี้ป้าอ้วนก็ ใช้วิธีการเก็บเกี่ยวด้วยการถอนเลยนะคะ มาทั้งรากเลยนะ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่ป้าอ้วนอยากจะมาแชร์เพื่อนๆนะ โอ้โห ถือว่า ใช้ได้เลยนะคะทุกคน นี่เลยจ้ะ งามๆแบบนี้นะคะ มันก็จะไล่เป็นสเต็ปนะคะ อย่างที่ป้าอ้วนบอกนี้อันนี้จะเป็นต้น นี่จะเป็นต้นที่ตัดไปก่อนหน้านะคะ ไล่กินเป็นสเต็ปมานะคะ เนี่ยต้นเขาจะสูงๆแบบนี้นะ นี่เลย ไล่มาเลยนะคะ ไล่ระดับมาเลยนะคะเพื่อนๆนี่เลย เขาก็จะงอกนะ นี่เลย อันนี้ก็ยังไม่ได้เก็บกินนะคะ ถือว่าเป็นวิธีที่ประหยัดอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่ป้าอ้วนอยากจะแชร์เพื่อนๆนะ ส่วน การดูแลก็ไม่ยากนะเพื่อนๆ เพียงแค่ ถอนวัชพืชนะ พวกที่เป็นหญ้านะคะ ทุกคน ถอนเขาออกบ้างนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกนะ ปลอดภัย 100% นะคะป้าอ้วน ปลูกทานเองนะคะ อนาคตข้างหน้าก็จะปลูกขายนะคะ ทุกคน ก็เป็นความคิดอีกวิธีหนึ่งนะคะ ไม่แน่นะป้าอ้วนอาจจะปลูกขายได้ วันละ 40-50 ก็เอานะคะ ผสมผสานกับผักอย่างอื่นด้วยนะคะ เพราะว่าป้าอ้วนชอบขายของนะคะเพื่อนๆ นี่เลยจ้ะ โอ้โห ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ ใครที่อยากประหยัดแบบป้าอ้วนนะคะ ปลูกครั้งเดียวได้กินนานๆไปเลยนะคะ ก็สามารถทำแบบป้าอ้วนได้นะคะ แต่ก็อยากจะแนะนำอีกหนึ่งอย่างนะคะ คือเวลาตัดผักบุ้งเนี่ย เราก็อยากจะให้ตัด สั้นๆหน่อยนะคะ ถ้ายาวมากเขาก็จะยาวไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน ก็จะทอดออกไปเรื่อยๆนะ ตัดให้สั้นนิดนึงนะป้าอ้วนก็ไม่รู้เนาะ เพิ่งทำครั้งแรกเนาะ ลองทำดูนะคะทุกคน นี่เลยจ้ะ มันก็จะออกมาจากตอของเขานั่นเองนะคะ นี่เลย เก็บกินได้ตลอดเลยนะคะ นี่เลย ของเก่ายังไม่หมดนะคะ ของใหม่เกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ ทุกคน 20 บาทนี่ถือว่าคุ้มนะทุกคนนะ ได้กินผักปลอดสารพิษแบบนี้ ร่างกายแข็งแรงแน่นอนค่ะทุกคน ก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ เป็นกำลังใจให้ป้าอ้วนด้วยนะคะ ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเผื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ สาระดีๆ ที่นำมาฝากเป็นประจำโดยเฉพาะเรื่องเกษตรและสูตรทำอาหารขายจากช่องป้าอ้วนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ